เกิดเสียงวิพากษ์อย่างหนักหลังจากที่ณวัฒน์ อิสรไกรศีลเสิร์ฟโมเมนต์ฟินของอิงฟ้าชาลอตบนเวทีแต่ด้านชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ยับ ตื่นตาตื่นใจแฟนคลับอยู่ไม่น้อยสำหรับอิงฟ้าวราหะที่ได้ขึ้นโชว์ในคอนเสิร์ต The Grand Concert ENGFAMAHACHON 2 ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตของสาวอิงฟ้าเอง และสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็เป็นที่สนใจและเป็นที่พูดถึงของแฟนคลับจนทำให้ #engfa_2 ND Concert ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยทีเดียว ลงจับศิลปินเกาหลียอดวิว 100 ล้าน direct IG หาอิงฟ้าทำเอาอึ้งสุดๆ คอหวยฮือฮา อิงฟ้าวราหะโชว์เลขเด็ดจากหยดเทียนขันน้ำมนต์ งานเข้า อิงฟ้าชาลอตทำแบบนี้กลางสนามบิน จอดรามาถล่มยับเกิดเสียงวิจารณ์โมเมนต์ฟินอิงฟ้าชาลอตแต่ล่าสุดกลับเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้น เมื่อในช่วงขณะหนึ่งบนเวที เมื่อบอสใหญ่ของเวทีมิสแกรนด์อย่างณวัฒน์ อิสรไกรศีลกำลังถ่ายภาพร่วมกับอิงฟ้าและชาลอตในขณะเดียวกันนั้นด้านบอสตินณวัฒน์ก็ได้เสิร์ฟโมเมนต์ฟินๆให้กับแฟนคลับด้วยการดันชาลอตให้เข้ามาชิดกับอิงฟ้าจนให้ทั้งคู่หอมกันโดยไม่ได้ตั้งตัว ซึ่งก็มีชาวเน็ตนำคลิปนี้มาโพสต์ในทวิตเตอร์ทำให้หลายๆไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้ และเกิดการวิจารณ์สนั่นอาทิไม่ให้เกียรติแม้กระทั่งเด็กของตัวเองสุดๆแล้วฟอคอแทนที่จะเป็นห่วงดันตบมือหัวเราะชอบใจ สงสารคู่นี้เลย พอเป็นเจ้าของเวทีมาทำอะไรแบบนี้เองผลเสียตามมาเป็นกระบุง ขนาดต่อหน้ายังให้ทำขนาดนี้ฮ่อรู้ค่ะว่าพี่พยายามให้ทุกคนรู้ว่าสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศ แต่แบบนี้มันโว่งอะถ้าเขาจะพัฒนาคสพ.ก็ให้เขาทำกันเองค่ะพี่ไม่ต้องเสร่อมาทำงี้ฟอคอก็ฟิน XI ปอดออีดูไปก็เหมือนสวนสัตว์มนุษย์ไม่ใช่การเหยียดผิวเหยียดชาติพันธุ์ แต่เอาคนมาแสดงเป็นตัวอะไรไม่รู้เพื่อหาเอ็กกอดูลดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ดีฉ่ำเกิน